ช่วงนี้
ปีศาจอาละวาด
ทั้งหมดมาเพื่อ
พระถังซัมจั๋ง
ปรมาจารย์ผู
ก็หยิบถุงปราบปีศาจสองใบ
ยันล่องหนหนึ่งชุด
เตรียมตัวคืนนี้
ไปจับปีศาจเรื่องแบบนี้จุนเป่าไม่ลงมือเอง
เขาเลยไปหารองหัวหน้าให้ไปลุยก่อน
ทำไมวันนี้สายตาเธอดู
แปลกๆนะ
ใช่แล้ว ตอนนั้นจุนเป่าก็รู้ตัวแล้ว ไม่ชอบมาพอ
จุนเป่าไป
เขาก็เผาเย็นล่องหนแล้วก็ไป ส่งข่าวให้
แม่นางสาม
ทั้งคู่ส่งสายตากัน
แม่นางสามสิบ
ก็เห็นคำเตือนที่ก้นชา
ไปจริง ๆ
ก็รู้สึกได้
ว่ามีอะไรแปลกๆ
แม่นางสามสิบ
เตรียมรอดู
สถานการณ์ ตอนนั้นเองกลุ่มชายฉกรรจ์
ใช้ยันล่องหน
เป็นกางเกงใน
แล้วเดินออก
ไปจริง ๆ
เห็นภาพนั้น
ก็พ่นเหล้า
ออกมาทันที
ภาพแบบนี้เขาก็เพิ่งเห็นทำได้แค่แกล้งเมานอนลง ดูสิพี่ ดื่มไม่ไหว ก็อย่าดื่มสิน่าอายชะมัดตอนนั้นจุนเป่าพารองหัวหน้ามา ฉากนี้มันช่าง ไร้สาระสิ้นดี